สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ ภูทับเบิกนะครับ วันนี้เราจะไปพาไปพักกันที่ อิงดาวภูทับเบิกนะครับ จุดที่หมายของเรานะครับ เกือบถึงสูงสุดของภูทับเบิกนะครับ ก่อนอื่นก็ถ้าชอบยังไงนะครับ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เชิญไปรับชมกันได้เลยนะครับ ผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับ ตั้งแต่ทางขึ้นรถ ไปนะครับ ขึ้นเขาไปจนถึงข้างบนจุดสูงสุดนะครับ แล้วก็จะไปนอนพักที่นั่น1คืนนะครับ เช้ามาก็บรรยากาศดีมากเลยครับ หมอกลงเยอะมากนะครับ และอากาศเย็นมากนะครับ ผมไปช่วงประมาณ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ อากาศดีมากครับ อยากให้ทุกคน ลองติดตามชมนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะครับ กลางวันอากาศค่อนข้างจะร้อนมากเลยนะครับ เพราะว่าโอ้โหแดด สุดยอดเลยครับ ร้อนจริงๆครับ ช่วงกลางวัน แต่ช่วงเช้านะครับ ที่ได้สัมผัสมาหนาวมากนะครับ คนละบรรยากาศกับตอนกลางวันเลยครับ อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวครับ รับรองว่าต้องชอบอะครับ ที่นี่สุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงกลางคืนแล้วนะครับ โดมมีขนาดนอนได้2คนนะครับ แต่เราขอเขานอนเขา3คนนะครับ เพราะว่าเราไปกัน 3-4 คนนะครับ อีกคนนึงจะมากางเต็นท์ข้างนอกนะครับ ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะกางได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ มาเที่ยวที่นี่นะครับ มีขายทุกอย่างนะครับ ลืมไม่ได้ขาดไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือหมูกระทะนะครับ ยังไงเราก็ต้องกินนะครับ เพราะว่า มันเป็นของคู่กันนะครับ ทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ ได้เวลานอนแล้วครับ ทุกคน เจอกันตอนเช้าครับทุกคน มาดูบรรยากาศนะครับว่าเป็นยังไง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่วงเช้าครับทุกคน ผมอยากให้ทุกคนดูนะครับว่าหมอกมันเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ หมอกเยอะมากครับทุกคนและอากาศเย็นมากๆเลยครับ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสดูนะครับ ที่พัก อิงดาวนะครับภูทับเบิกนะครับ ทุกคน ลองดูครับ ก็ขอเชิญทุกคนนะครับ เชิญชมบรรยากาศช่วงเช้าได้เลยนะครับ ว่าสวยแค่ไหนนะครับ รับรองถ้ามาที่นี่นะครับ ต้องประทับใจมากๆแน่เลยครับ สำหรับที่พักที่นี่นะครับ จะมีทั้งโดมนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นแบบกางเต็นท์นะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ เขาคือมันเป็นเต็นท์สำเร็จรูปนะครับ เขากางไว้แล้วนะครับ สามารถทำหมูกระทะหรือซื้อของมาทำเองกันได้นะครับ หรือจะสั่งที่ร้านเขาก็ได้นะครับ เขามีบริการเราทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหรือว่าเครื่องดื่มอะไรต่างๆนะครับ น้ำคงน้ำแข็งนะครับ มีหมดเตาถ่าน อุปกรณ์ปิ้งย่าง เขามีพร้อมให้หมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเต็นท์นะครับที่เขาตั้งรอไว้อยู่นะครับ ถ้าใครมา เช่าเต็นท์หรืออะไรนะครับ ก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาเต็นท์มาเองครับ เขามีเต็นท์สำเร็จรูปให้เราอยู่แล้วครับ ข้างล่างก็จะเป็นสวนดอกไม้นะครับ หมอกลงจัดมากครับวันนี้ สำหรับที่พักที่นี่นะครับ ช่วงเช้านะครับ เขาจะมีข้าวต้มให้นะครับ คนไหนที่ไปพักที่นี่นะครับ ช่วงเช้าสามารถลงไปกินที่ร้านอาหารได้เลยนะครับ เพราะว่าที่นี่เขาทำไว้รอแล้วนะครับ ข้าวต้มก็อร่อยดีครับร้อนๆช่วงหนาวๆกินร้อนๆแล้วมันรู้สึกดีครับ สดชื่นดีครับ พอได้เวลาสักพักนะครับ ช่วงสายๆครับก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ อย่าลืมแวะข้างทางนะครับ มีของซื้อของฝากกันมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆนะครับ บนของบนเขานะครับ ที่ชอบอากาศเย็นๆนะครับ ผลไม้เยอะแยะมากมายนะครับ มีหลายอย่างให้ทุกคนเลือกนะครับ รสชาตินี่ผมซื้อมาลองนะครับ อร่อยมากครับ แล้วทุกคนจะติดใจครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ